เบิ่งหมากมันเต็มเห็นบ่ มันอ้วนนี่
พี่น้องเอาบัดนี้ <laughs> ให้ลูกมันเล่นน้ำไปมันสู้วันนี้เอา เฮ้ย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  เกิดมาลุยแล้วลูกเจ้า สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้สาวมนต์พามาเล่นทงเล่นท้ายเก่าแล้วพี่น้องมันคอกยังนี่แม่
คอกหมู นี่ไงหมูน้อยๆนี่
อันนี้น้องแบงค์กับน้องมานา หมาตัวนี้
ตัวนี้สมบูรณ์
มันดมมานาครับแต่แม่นเอียงแล้วแม่
อันนี้มันดมหมู
ใส่ผ้าพี่น้อง
ตาหักให้เฮือนมาเบิ่งแน่นี่
พี่น้องเบิ่งอันนี้
ตุ้ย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  ตัวน่ะอันนั้นยอดให้เฮือนน้อยๆนึงตัวน่ะ
อันนี้เขาเอิ้นหมูยังหมูกี้ป่ะแม่
แม่นนะมั้งข้อยก็บ่ฮู้
หมูตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ดูตากัน จะมาคือเป็นหนูพุกไงแต่เนาะ <laughs> มันกินผักบุ้งเนาะ
มานะเห็นบ่นี่เบิ่งแม่สิอุ้มให้อีหลาเบิ่ง
ทางพุ่นกับไก่พี่น้องคนทางพุ่น
นี่นี่นี่แม่จะให้หนูดู
อันนี้ก็
จะไม่เห็น
พี่วันก็กำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วพุ่นไอ้แบงค์ไปแล้วพุ่น
นะเห็นนะเห็นนะ
พุ่นไอ้แบงค์เลียนเลยเลียนลงมา
หมู ลูก หมู หมู ตุ้ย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 หมูสิลูก
หมู
อุด หมูอุดอุด อุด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 ว่าสิ หมูอุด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 
เศรษฐกิจพอเพียง
อันนั้นคือไก่ตัวนะ
พี่น้อง ไปหาหน่อไม้ เหมือนเดิมเข้าป่า ไปลูกย่างไป ย่างย่างย่าง บนทางบน เขาเจ้าไถนา ไถส่งเฮาน่ะ มาหาที่เดิม คนนั้นก็เถียงนาพี่วันทางบน ไปลูกย่างย่างย่างลูกไป
เร็ว เร็วๆค่ะ มาเร็วๆ เก่งนะ โตแล้วต้องเดินเอาเองนะคะ
ไปย่างย่างย่าง เดิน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  พุ่นไอ้แบงค์ล่วงหน้าไปแล้ว จะมีบ่น้อ หน่อไม้นี่น้อ มีบ่แม่
เดินไปเลยค่ะ
พามาเล่นท่งเล่นท่า ธรรมชาติ ไถนาไปนำบรรยากาศสุดยอดเลย ป๊าด เขาอันไฮ่นานี่คือเขียวงามเด้อเนาะบัดนี้เนาะ ฟังพี่น้อง เขียวชอุ่มพุ่มสวย นี่บ่ ไป ไป ยามคนน้อยนำพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งอันนอบ่หั่นน่ะ เขาเจ้ามาหาก่อนหน้าเจ้าไปเนาะ นี่นอหนึ่งอ่ะ เอาพี่น้อง อันนี้บ่าวเพชรเป็นคนสับ น้องม่อนเอาลูกเพิ่น หางสีเลย อึ๊บ พี่น้อง งามอยู่ เพิ่นเห็นขวยกิโลพี่น้อง ลมเย็นดีดีพี่น้องเอ้ย ไป คุณแม่กับลูกเขาไปฮอดพุ่นแล้ว
เตย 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 ตาเตย ตึง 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 เตย
มีบ่ทางนั้นน่ะ
เตย เตย อันเด้อ เราคอยสิลองขุดเบิ่งมีกิโลบ่เนี่ย คอยเห็นคอยกิโล จะเตยตึง
บ่มีเห็ดเนาะ
เตยตึง ลองดู
เอา
มา เตรียมมา ลายยืนอยู่ก่อนนะลูก กินถ่าแม่
เห็ดแดงบูบาดนี่พี่น้องเอ้ย คนกิโลของว่าซั่น ถอยมาพี่ลูก แม่คนกิโลให้ลุงป้าเบิ่ง เบิ่งความอุดมสมบูรณ์
ออกแล้ว
ยังอีกพันใหญ่
หอยพ่อ
หอยหยัง
อ้วนๆ มึงเนี่ย
เอ้ย ให้พี่น้องมึงอะนะ
หอยจูบ เบิ่ง ข่อยสิลองงุม
เอา
โอ้ย อ้วนกระดอกมันไง
เออ เอาบัดนี้หาหอยพร้อมพี่น้อง
จะหอยหยัง หอยเชอรี่ บ่เอาดอก หอยจูบ โอ้ย หางมหอยดีกว่าเฮ้ย
มีหอยดิแม่ เอา ได้ก็เอานั่นแหละพี่น้อง
หน่อไม้ก็เบื่อเบื่อนะ
พาพี่น้องมาเล่นป่าเล่นโคกกันซื่อนี่แหละ ตามมาหายางเล่นเมืองชมวิวทิวทัศน์
หลายงมหอยนะแม่ บอกมาแม่ลูก ขอสิมา นี่นี่จะว่าอ้วนๆนี่ บ่ได้ว่าเล่นได้
ไหนพี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่ เบิ่งหมากมันเต็มเห็นบ่ มันอ้วนนี่
สิลงก็ลงแม่เพิ่นนี่ พี่น้องเอาบัดนี้ <laughs> ให้ลูกมันเล่นน้ำไปมันสู้บัดนี้เอา เออ <laughs> เฮ้ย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  เกิดมาลุยแล้วลูกเจ้า มีบ่แม่
แล้วเขาอันนั้นเนาะ เขาปลูกยอดบักอึเนาะ เป็นงามให้ ลงมาไปข้ามไปทางพี่เฮากันนะ
ไป เอาไป หอยก็มีซ้ำนี่
ย่านตี
เออ แต่ว่าดินมันแก่นนี่พี่น้อง
โอ้ ได้แคม นี่ลงแม่เก็บหอยกันค่ะนี่
เอา หาก่อนลูกสาว ลูกละ
เห็นบ่ อ้วนๆนี่ แคมฝั่ง แคมฝั่ง เบิ่งแม่ยอดอึหมากบวบเขา
ของพี่
ข่อยก็จะเอาไปปลูกอยู่สวนข่อยให้มันขึ้น ซื้อในมันมาปลูกก่อน ฝนตกละ เอาไว้แกงใส่หน่อไม้
ไป ยัง อู้ย ธรรมชาตินี่สุดยอด
เที่ยงหน้ามันก็วันพาเขามานั่งเล่นกัน
ควรพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย คักอีหลี
ไร่
อันนั้นก็หน้าลุงขายไข่เลยนะ เห็นว่าแม่ได้เห็นรถลุงขายไข่ยัง เออ พี่น้องมึงวิวนี่มากเลย เขาทั้งหน้าพี่วัน พอแล้วพี่น้อง
ห็นบ่น่ะ ยับมาอีกบัดนี้ เห็นบ่ปลายมันน่ะ ขุดลงก่อนเด้อ หน่อมันนะฮะ คนละอัน หน่อมันได้หายเพชรเอ้ย เราคือมาซับเอาอ่อนแท้ หน่อบักงามหนึ่ง ขี้ไล่บ่ต้องเอาดอก
ผู้นางถ่าพี่น้อง แต่ว่ามันอยากย้อนแสงเด้อพี่น้อง แต่ไฮ่นาแหละบางอย่างงามเลยนะแม่เนาะ
เอาหน่อไม้บ่ได้เลยพี่น้อง ต้องให้พ่อขุด
ไป ได้แล้วตะกร้า
พี่ เอาเก็บใส่ อันเด้ในตีนเจ้าน่ะ ข้างหลังหั่นน่ะ ไปบัดนี้
มีบ่ กองกันเมื่อกี้นะพี่น้อง กัน นี แม่กับลูกค่ะ บอกกับลุงพี่น้องลุงเราทำลุงผู้ขายไข่เฮ้าหั่นล่ะ หน้าเล่าเลยนี่ให้พี่น้อง
พอแล้วนะพ่อ
พอละ ให้พี่น้องเฮาเมีย เบิ่งแม่กับลูกขามน้ำ
อ๋อน้ำยังคือเย็นแท้
เย็นบ่
เออ โอ้ยขอยอยากโดด
อันผู้ทั้งหลังนั่นน่ะเนี่ยมึงกล้องในสายตาเขียวเมาๆ ว่าเฮาทายเพิ่นน่ะนะพี่น้อง ซุมื้อนี้เพิ่นบ่อยากให้ทายเพิ่นเด้ เพิ่นเป็นสาวแล้วว่าซั่นซะ พี่น้องพอกันอยู่รถพุ่นละบัดนี้เอาพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้เอาซ้ำนี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพรไม่คลิปหน้าขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ